Hello สวัสดีครับในวันนี้นะฮะเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง กันต่อนั่นเอง ใช่ฮะ ตามผลโหวตวันนี้เนาะวันนี้นะฮะ ผมจะมาทำฟาร์มมันฝรั่งกับอ่าอ่าบีทรูทนั่นเอง ซึ่งมันเป็นฟาร์มที่ผมแบบค้างคามานานละ ก็คือว่าผมมีฟาร์มแครอทกับฟาร์มข้าวแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เลยมันก็เหลือแค่มันฝรั่งกับบีทรูทนั่นแหละที่ยังไม่มี auto สักทีนะฮะ โอเค ซึ่งตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดทำฟาร์มของเรานั่นเองเนาะ เป็นห้องแบบนี้เลยนะนะฮะ อ่ะ มาไม่รีรอช้าเรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกก็คือเราก็ต้องขุดห้องอย่างนี้เนาะ อ่าผมผมนับเลยนะว่ามันเท่าไหร่ ผมจะให้มันเท่าเท่ากับอันนี้ก็คือพื้นที่ทำฟาร์มจะเป็นแปดคูณแปดแล้วมีบล็อกน้ำ โอเค ได้อยู่ ซึ่ง villager นะฮะผมได้พาเขามาแล้วนี่สองตัวนี้เลย ซึ่งคือถามว่าถามว่าต้องเป็น villager แบบไหนเหรอพี่ มันผมแนะนำว่าเป็น villager ที่เพิ่งเกิดใหม่ๆ เพิ่งเกิดใหม่ๆ แล้วยังไม่มี item ในตัวเองค่ะ เป็นอ่านั่นแหละคือประมาณว่าพอพอเกิดมาใหม่เสร็จปุ๊บเอามาเอาเอาเขามาเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเขามี item ในตัวเองอ่ะเขาจะทำฟาร์มเราไม่ได้ฮะเขาจะปลูกพืชอย่างอื่นในตัวเขาด้วยอ่ะฮะ ซึ่งถามว่าพี่ villager มันใส่ item ได้เหรอ villager มันสามารถใส่ item ได้ฮะ สูงสุดแปดช่อง แต่เหมือนจะใส่ได้แค่พวกพวกข้าวพวกอะไรละมั้ง โอเค ซึ่งอ่า ผมต้องยังไงก่อนดี ผมต้องอ่าเอาบล็อกดินบล็อกน้ำกระจกด้วย ใช่ ดินอยู่นี่ ดินอยู่นี่อ่ะฮะ แล้วคือเออโอเค ขอตัดไปที่ตีของเสร็จเลยแล้วกัน ชึบ โอเค เราได้อุปกรณ์เซตแรกมาละ เออย้ำนะว่าเซตแรกคือต้องมีหลาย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 อย่างแน่ๆที่ผมต้องใช้ อ่าฮะ เราจะเริ่มขุดเลยแล้วกันฮะ ต้อง mark ไว้ด้วยฮะไอ้สองจุดไอ้สองจุดเนี้ยจะเป็นอันนี้เราจะเป็นอ่าน้ำเราฮะ โอเค โอเค โอ้ย อ่าฮะ เราเราเก็บของก่อน ไปเก็บของแป๊บนึง อ่าฮะ อย่างนี้ อืม ให้เขาเก็บของฝั่งนี้แล้วกัน อืม แต่ก่อนอื่นเลยคือของเยอะเหลือเกินโยนทิ้งแป๊บนึงนะฮะ ให้เขาเก็บของฝั่งเดียวกันแล้วก็คือฝั่งนี้เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นคือต้องขุดไปอีกนิดนึง อ่ะ โอเค แล้วก็ต่อรางรถไฟฮะ เราจะขุดไอ้ตรงเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นที่จ่ายไฟ อ่ะฮะ อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใครมีงบน้อย หรือว่ายังไม่มี redstone เยอะก็ใช้เป็นรีเวอร์ก็ได้ฮะ วางรีเวอร์ใต้บล็อกเนี้ย หรือไม่ก็วาง redstone ใต้บล็อกอันนี้ฮะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน โอ้ยอย่าอย่างนี้ดิรางรถไฟ no stop dude อ่ะ อย่างนี้ แล้วเราก็แล้วเราก็วนไปฮะ หลักการเหมือนเดิม แมปแมป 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 โอ้ มันวนมาตรงนี้พอดีด้วยแฮะ เยี่ยม มันจะออกตรงนี้อะฮะ ออกมาตรงนี้ นี่ผมต้องกดมันลงต่ำหน่อยแฮะ ต้องกดมาอย่างนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ทะลุมาตรงนี้เหรอ อืม ได้อยู่มั้ง ลงมาตรงนี้อะฮะ เลี้ยว แล้วก็ redstone หน่อยนึง ปึ๊บ มึบมึบอ่ะ โอเค แล้วตรงนี้จะเป็นวงจรเก็บของอย่างง่ายของเราฮะ อ่า ใช่นี้ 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 โอเค ใช้แค่นี้ hopper ด้วย hop ใช้ hopper ด้วย อ่ะ รถไฟมันจะมาจอดตรงนี้ใช่ไหม โอเค รถไฟมันจะมาจอดตรงนี้ เพราะฉะนั้นคือตรงนี้ต้องคั่นด้วย rail ธรรมดาฮะ แล้วก็ power rail อ่ะ โอเค อืม เราเราก็ต้องขุดต่ำๆ เราต้องลงไปต่ำๆหน่อย อ่ะ โอเค เท่ดิ แบบนี้ก็เท่อีกแบบนึง แล้วก็ hopper มาฮะ เอา hopper เราต้องวาง hopper ใต้นี้ แบบนี้ อ่ะ ที่ผมที่มี hopper แบบนี้ได้ผมไปลง resource pack มาแล้วใครสนใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนลงสอนลงอีกทีแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะ ใครสนใจก็บอกได้เดี๋ยวผมจะสอนทำคลิปสอนลง คือมันง่ายมากเลยว่ามันเป็น resource pack ที่ดีจริงๆฮะอันเนี้ย มันชื่อว่า อ่า Vanilla Tweak ฮะ ไอ resource pack ที่เสริมวานิลา และใช่ที่ที่ผมเป็นหน้าต่ำหน้าต่างดำนี้ก็เป็นพอ Vanilla Tweak เหมือนกัน อ่ะ ชึบ โอเค อันนี้เชื่อมกันสิจ๊ะ กล่อง อ่ะ โอเค แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เราจะเป็นวงจรฮะ อืม หนึ่งนะ ขอขุดแป๊บหนึ่ง มันจะเป็นเงียบ อ่าฮะ ตรงนี้จะเป็น redstone redstone dust อ่าฮะ แล้วตรงนี้จะเป็น comparator ตรงนี้ อ่ะ comparator จ่ายไฟ จ่ายไฟมาตรงนี้ redstone torch แล้วก็ ฟึบ ฟึบ แล้วก็มึบ เอ๊ะ ใช่เปล่าวะ อ่า โอเค น่าจะแค่นี้ปะ เหมือนน่าจะแค่นี้หรือเปล่า น่าจะใช่ น่าจะผม น่าจะวงจรนี้ฮะ อ่ะ โอเค แล้วเราก็ กลบเลย กลบตรงนี้เลย อ่ะ โอเค เราจะลองเอารถรางมาวิ่งดูแล้วกัน แล้วก็ลองโยนไอเทมไป ไม่ได้ ไม่เก็บ อ่างั้นลองโยนฝั่งนี้ อ่า เก็บไปแล้ว เออโอเค ไม่ได้ ให้มันติด ตรงนี้มันติด มันก็ต้องขุด แล้วก็ถ้าวงจรถูกต้องคือมันต้องจอดตรงนี้จนกว่า item จะหมด แล้วก็จะเติม item ตรงนี้ ถ้า item หมด มันก็จะเดินต่อ โอเค วงจรถูกต้อง ขุดเลยฮะ อ่ะฮะ ทีนี้เราก็ได้วงจรฝั่งหนึ่งแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องของกะเรื่องของตัวฟาร์มแล้วแล้วฮะ ใช่ฮะ วงฟาร์มนี้วงจรมันมีแค่นี้เองทุกคน วงจรมันโคตรง่ายเลย อ่ะ หรือแทบจะไม่มีวงจรด้วยซ้ำมั้ง คือวงจรมันมีน้อยมากอะฟาร์มเนี้ย โอเค บล็อกดินผมหายไปไหนวะ บล็อกดิน โอเค แล้วก็นี่มีท็อตหน่อยดิ อ่ะ มีท็อตนิดนึง มีน้ำ โอ๊ยเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่วางอย่างงี้ วางอย่างงี้ วางอย่างงี้ เงียบเงียบ โอเค เงียบเงียบอ่าฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เราต้องวางกั้นไปเลยฮะ ปิดไปเลย อ่ะ ปิดไปเลย ไม่ไม่ให้ไม่ให้ villager มันเดินตกน้ำ คือ villager มันมันมีอะไร มันมีมันมีเรื่องหนึ่งที่มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ มันถ้าเกิดว่ามันเดินตกน้ำมันจะขึ้นยากระดับหนึ่ง โอ้ยใจเย็นใจเย็นน้ำพี่น้ำใจเย็นพี่น้ำใจเย็น ผมแค่จะเปลี่ยนบล็อกเฉยๆ อันนี้ด้วย อันนี้ต้องเร็วๆหน่อย ปุ๊บปุ๊บ อ่า ไม่ทันละดี มองไม่ทันละดี <laughs> โอเค เรา เราก็เริ่มนี่เลย อ่า เราจะเริ่มเปิดใช้งานฟาร์มนี่เลย แต่ก่อนอื่นก็คือว่าหนึ่งเลยคือเราต้องพรวนดินใช่ไหม แล้วเราต้องมีมันฝรั่งเยอะๆ แบบ อ่า มันฝรั่งที่ มันฝรั่งแบบแปด stack แล้วก็ในฟาร์มให้ แล้วก็เต็มฟาร์มอีกที อ่าฮะ ชึบ ตรงนี้ อ่ะ อย่าเพิ่งวาง trapdoor แล้วกัน ไม่งั้นคือ แล้ว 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 แล้วโหผมไปไว้ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค แล้ววางเลยดีวะ วาง composter เลยไหม อ่า แต่ แต่ไงก็ตามผมว่าผม ผม ผมรู้อย่างหนึ่งคือผมอย่าเพิ่งวางรางรถไฟดิ เพราะไม่งั้นคือถ้าเกิดว่าพอ villager มาวันนี้มันก็จะ มันก็จะอันนี้ไปอ่ะ เอาสวยละผมออกไม่ได้ เอาออกได้อยู่ ลงมา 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 โอเค อยู่ตรงนี้ก่อน ชึบ ตรงนี้ ตรงกลางจะเป็น composter แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นอันนี้ฮะ จะวางแบบนี้เพื่อไม่ให้ villager มันมาผสมอันนี้ได้ เพื่อไม่ให้ villager มันมาผสม อ่า ผสม นี่ไงดีอ่ะ มา มา มาทำปุ๋ยได้ ถ้า ถ้ามันทำปุ๋ยคือเราจะเสียผลผลิตฮะ เพราะ villager มันจะเอา item ในตัวเองอ่ะไปทำเป็นปุ๋ย อ่ะ ซึ่งมันจะทำให้ฟาร์มเราพังได้ เพราะฟาร์มเรามันอาศัยหลักการหลักการที่ villager กระเป๋าเต็ม ประมาณนั้นนะคือมันอาศัยให้ villager กระเป๋าเต็ม แล้วเวลา villager เก็บมันฝรั่งไม่ villager ก็จะได้มันฝรั่งเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วก็กระเป๋าเต็ม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของเรา อ่ะ เพื่อ โอเค แล้วผมไปเอามันฝรั่ง ผมต้องปั๊ม ผมต้องมีมันฝรั่งเยอะๆอ่ะ ตอนเนี้ย ไถต่อ กี่ stack ละ อ่า จะครบ ครบแล้วนี่หว่า แต่ แต่คือผมต้องเอา ผมผมต้องเอาไปปลูกด้วยอ่ะฮะ ต้องเอาไปปลูกที่ฟาร์มไว้ส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นคือไอ้พวกนี้น่าจะปั๊มพอละมั้งที่ที่เหลือ โอเค อือฮึ อันนี้ก็น่าจะครบแล้วฮะ ปั๊มประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็ไปปลูกกันเลย ไปปลูกแล้วก็ให้ villager มามีอาชีพกันเลยฮะ จุ๊บ อ่า ติดกับ โอเค ตรงนี้ได้แล้วฮะ แล้วเราก็โยนมันฝรั่งให้เขาเลย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเด้งกลับเข้ามาทำไมเนี่ย อ่ะ เก็บให้หมด อ่ะ เก็บนี่เก็บได้ไหม ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าครบแปด stack ถ้าครบแปด stack แล้ว แล้วเขาเก็บต่อไม่ได้ โอเค villager ตัวนี้พร้อมแล้วฮะ พร้อมที่จะเป็นแรงงานของเราแล้ว ตัวเดียวกันใช่ไหม เอาผมทีว่ามันตัวเดียวกัน ถ้าตัวเดียวกันก็ ก็โอเคอ่ะ อ่ะ รอดู รอไป ลองอันนี้ดิ อ่ะ เก็บไหม เก็บแล้ว เก็บแล้วได้ของไหม ลองดู ลองดู ผม มันอาชีพมันหลุดเหรอ หรือยังไง ผมไม่รู้เหมือนกัน ถ้านาย ถ้า ถ้าเกิดว่านายขุดอันนั้นได้อะ ถ้านายขุดมันฝรั่งได้แล้วปลูกคืน เอ้ย ปลูกคืน เอ้ย โอเค น่าจะได้แล้วใช่ไหม ได้แล้ว ได้แล้ว น่าจะได้แล้วฮะ โอเค ผ่านไปครึ่งชั่วโมงสำหรับไอ้ villager ตัวแรก ฟาร์มตัวแรกของเรา ซึ่งอันอันนี้เราก็เอา Minecart with Hopper ทำงานเลยฮะ อืม นี่ไง อ่ะฮะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไปเลย เพราะเพราะถ้าเกิดมันฝรั่งตัวเขาจะเขาจะเก็บมันฝรั่งเอง แล้วเขาจะเก็บมันฝรั่งแล้วก็ปลูกให้เราฮะ อืม โอเค อ่าฮะฮะ อ่า แต่ขั้นตอนไอ้ส่วนในฟาร์มบีทรูทนี้ขอไปเร็วๆเลยละกัน เพราะว่าเพราะรู้สึกว่าไม่งั้นคือคลิปนี้จะยาวกันไปแน่ๆ โอเค ไปกันเลย let's go โอเค ในที่สุดเวลาผ่านไปก็ มันก็เร็วเหมือนกันนะไอ้ฟาร์มที่สองนี่รู้สึกว่าคนทำฟาร์มแรกช้ากว่าฟาร์มสองมั้ง แต่ไงก็ตามสำหรับคลิปนี้วัฒนีเนาะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะเป็นคลิปทำอะไรนั้นก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนั่นเองโอ้ไปละไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ เย่ทำเสร็จแล้วสองฟาร์มนี้ไปกันเลยบ๊ายบายครับ